ครับพี่น้องเอ่อ หลังจากฝนตกไปบางคืนเนาะ เฮาสิมาไถหุดนา แต่เพื่อบ่ให้มันเป็นการ เอ่อเสียผลประโยชน์ไปเปล่าๆปีๆอ่าบ่ได้สิมา หว่านบักถั่วเขียวไว้ก่อนเนาะ เออเพื่อให้เป็นปุ๋ยพืชสดอ่าตามแบบฉบับ ชาวนา มักง่ายขี้ถี่แต่ว่าอยากได้ข้าวหลายคือหมู่เพิ่น อยากได้ข้าวหลายคือเฒ่าแก่ปุ๋ย สำหรับบักถั่วเขียวหน้าแปลงนี่นะครับ ประมาณสิบสามไร่ ผมสิใส่เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวประมาณสิบกิโล หว่านห่างๆเพื่อให้บักถั่วเขียวแตกพุ่ม สำหรับในบักถั่วเขียวก็ไปหาซื้อได้ตามร้าน สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป เนาะ ไร่ทิพย์ ในบักถั่วเขียวสิบโลก็สิเบิด ประมาณห้าร้อยบาท แต่เวลาเขาหว่านเขาก็บ่ต้องกำเต็มมือเนาะเขาก็หยุมๆซำนี่ หว่านไป มันจะได้ห่างๆพอดี เอ่อให้มันกะว่าประมาณห่างกันจักห้าสิบเซน เพื่อให้มันแตกพุ่มและเป็นการประหยัดต้นพันธุ์กับประหยัดแห้งเฮา บ่ต้องเมื่อยหว่านหลาย อ่าหลังจากหว่านแล้วก็ไถกบนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ว่า เอ่อมันสิ เกิดพอดีบ่